สวัสดีครับ MrMillube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปช่องที่เจาะลึกทุกเรื่องของน้ำมันเครื่องแบบเข้าใจง่ายๆ พวกเราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมรถไฮบริดหรือรถรุ่นใหม่ๆ ที่มีระบบ Start Stop เวลาเราขับในเมืองรถติดๆ เครื่องยนต์มันถึงได้ดับดับติดติดดับดับอยู่ตลอดเวลา แล้วไอการที่เครื่องยนต์มันทำงานแบบนี้เนี่ย น้ำมันเครื่องที่อยู่ในเครื่องยนต์เรา มันจะไหวหรอ มันจะสึกหรอเร็วกว่าปกติหรือเปล่า แล้วเราต้องเลือกน้ำมันเครื่องแบบไหนถึงจะเหมาะกับมัน วันนี้ MrMillube จะพาไปเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือก ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้อีก Start Stop คืออะไร ระบบนี้ไม่ได้มีแค่ในรถไฮบริดนะ รถรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปปกติก็มีเหมือนกัน มันคือระบบที่ออกแบบมาเพื่อประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ หลักการง่ายๆ คือ พอรถจอดนิ่ง เช่นติดไฟแดง ระบบก็จะสั่งให้เครื่องยนต์ดับทันที เพื่อไม่ให้เปลืองน้ำมันโดยไม่จำเป็น พอเราปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดขึ้นมาเองอย่างรวดเร็ว มันเป็นระบบที่ฉลาดมาก แต่การที่เครื่องยนต์ต้องดับดับติดติดซ้ำๆแบบนี้ มันก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า แล้วชิ้นส่วนต่างๆ ในเครื่องยนต์ล่ะ มันจะทำงานหนักแค่ไหน ลองนึกภาพตามผมนะครับ ตอนที่เราสตาร์ทรถครั้งแรกตอนเช้า น้ำมันเครื่องจะนอนก้นอยู่ตรงอ่างน้ำมัน พอเครื่องติดมันก็จะถูกปั๊มขึ้นไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ ทั่วทั้งเครื่องยนต์ หนึ่ง. การสตาร์ทซ้ำๆ frequent starts การสตาร์ทแต่ละครั้ง น้ำมันเครื่องจะยังไม่ทันได้ขึ้นไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนสำคัญอย่างเต็มที่ มันจะเกิดช่วงเวลาสั้นๆ ที่ชิ้นส่วนโลหะในเครื่องยนต์เสียดสีกันโดยไม่มีการหล่อลื่นที่ดีพอ ปกติเราสตาร์ทรถแค่ตอนเช้ากับตอนเลิกงานใช่ไหมครับ แต่พอมีระบบ Start Stop นี่ ในการขับขี่ในเมืองแค่ครึ่งชั่วโมง อาจจะมีการสตาร์ทเป็น สิบ สิบ ครั้ง นั่นหมายถึงช่วงเวลาที่น้ำมันเครื่องไม่ทำงานก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่า สอง. อุณหภูมิการทำงาน operating temperature เครื่องยนต์จะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อมันถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว แต่พอเครื่องมันดับบ่อยๆ อุณหภูมิก็ตกลงทำให้เครื่องยนต์ต้องทำงานในสภาวะที่ยังไม่พร้อม นึกภาพตามนะครับ น้ำมันเครื่องที่ดีต้องสามารถคงสภาพความหนืดได้ทั้งตอนเย็นและตอนร้อน แต่พอเครื่องเย็นๆ ดับดับติดติดๆ น้ำมันเครื่องก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่รวดเร็วแบบนี้ สรุป ระบบ Start Stop ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์ไม่ใช่การทำงานแบบต่อเนื่องอีกต่อไป มันคือการทำงานแบบพักและทำงานซ้ำไปมา ซึ่งทำให้ชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ต้องรับมือกับการสึกหรอที่มากขึ้น และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่เป็นเกรดสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ fully synthetic และควรเลือกชนิดที่ค่าความหนืดต่ำหรือเบอร์บาง เช่น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ หรือ ศูนย์ ดับเบิลยู สิบหก ทำไมต้องเบอร์บาง เบอร์ยิ่งบางเท่าไหร่ เลขข้างหน้ายิ่งน้อย น้ำมันเครื่องก็ยิ่งไหลเวียนได้ดีในอุณหภูมิต่ำ ลองนึกภาพนะครับ พอเครื่องยนต์ดับ น้ำมันเครื่องก็จะค่อยๆไหลกลับลงอ่างน้ำมัน แต่พอเครื่องต้องสตาร์ทใหม่ น้ำมันเครื่องที่เบอร์บางๆ นี่แหละครับ จะถูกปั๊มขึ้นไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมาก มันช่วยลดช่วงเวลาที่ชิ้นส่วนต้องเสียดสีกัน โดยไม่มีน้ำมันเครื่องได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องเบอร์หนาๆ ทำไมต้องสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ถูกออกแบบมาให้มีโมเลกุลที่สม่ำเสมอ และมีความเสถียรสูงกว่าน้ำมันเครื่องแบบกึ่งสังเคราะห์ หรือน้ำมันเครื่องธรรมดา มันทนต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ดีกว่า และที่สำคัญมันมีสารเติมแต่ง additives ที่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์จากการสึกหรอ และลดแรงเสียดสีได้ดีกว่ามากๆ การเลือกเบอร์น้ำมัน รถรุ่นใหม่ๆ หรือรถไฮบริด ส่วนใหญ่จะระบุเบอร์น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมไว้ในคู่มือรถอยู่แล้ว คำแนะนำจาก MrMillube คือ ให้ยึดตามคำแนะนำจากผู้ผลิตรถยนต์เป็นหลัก และมองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องที่เป็นเกรดสังเคราะห์แท้ที่ผ่านมาตรฐานของผู้ผลิตนั้นๆ อย่าเชื่อแค่คำโฆษณา ให้ดูที่มาตรฐานที่ระบุไว้บนฉลากเป็นหลัก เช่น เอ พี ไอ ไอ แอล เอส เอ ซี หรือ เอ ซี เอ ที่สำคัญต้องมีมาตรฐานที่ผู้ผลิตรถยนต์กำหนดไว้ด้วยยิ่งดี การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แม้ว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์จะเปลี่ยนถ่ายที่ระยะทางที่ไกลกว่าน้ำมันเครื่องแบบอื่นๆ แต่ถ้าขับขี่ในเมืองเป็นหลักที่มีระบบ Start-Stop ทำงานบ่อยๆ ก็ควรพิจารณาเปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนด หรืออาจจะสั้นลงเล็กน้อยเพื่อความสบายใจ น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันหล่อลื่นธรรมดา มันทำหน้าที่มากกว่าแค่หล่อลื่นนะ มันช่วยระบายความร้อน ชะล้างสิ่งสกปรก ป้องกันการกัดกร่อน และเป็นซีลปิดช่องว่างระหว่างแหวนลูกสูบกับกระบอกสูบอีกด้วย การดูแลเครื่องยนต์ก็เหมือนกับการดูแลสุขภาพของเราเองครับ การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับมัน จะช่วยยืดอายุการใช้งาน และลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาวได้อย่างมหาศาล เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของน้ำมันเครื่องกับระบบ Start-Stop ที่ MrMillube นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องรถยนต์ดีๆ แบบนี้อีกต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ